สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะไป เยาวราชกัน แล้วเราก็จะไปด้วย รถไฟฟ้า ถึงแล้วเราขึ้นลิฟต์มานะครับ นี่ เด็กน้อยนะครับ ถ้าสูงเกิน 90 จ่ายครึ่งราคานะ แต่ไม่เกิน 120 สองคนนี้ก็คือว่า น้องคุณสูง 98 พี่เกื้อสูง 100 พี่เกื้อสูงเท่าไหร่ 108 จ่ายครึ่งราคานะเด็กน้อย น้องคุณชอบไหมลูก
ชอบ พี่เต้สนุกเยอะมากเลยสนุกเยอะมากเลยอ่ะ
โอเค
สนุกเยอะมากเลยอ่ะ
ก็จะไปกินอะไร
กินไอติ
กินไอติมเหรอ
ม
น้องกุล น้องกุลจะไปกินอะไร
ไปกินไอติมให้พ่อกิน
ให้พ่อกินเหรอ
ให้พี่เต้กินให้น้องคุณกิน กินสองคนเลย
โอเค เราออกมาแล้วนะครับ
พ่อจ๋า
ค่าตั๋วเราก็คือ
อะไรอ่ะ
4 คน 100 บาทเนาะจากฟิวเจอร์พาร์คบางแคมาจนถึง เยาวราชนะครับ เราออกประตู 2 นะ น้องคุณเดินไหมลูก น้องคุณมันเป็นยังไงลูก มันเป็นยังไง
เย็น
มันเย็นเหรอ
กัดง่ายกว่าเนาะ
โอ้โห โอ้
หล่นเลย
หล่นเลย อยากกินไอติมที่สุดเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ มันอร่อยมากเลยเหรอลูก
เยี่ยมไหม
น้องรัด
น้องกันน้องกันเลยค่ะ
เย็น
มันเย็นเหรอลูก
อร่อยไหมครับ โอ้ กินหมดแล้วเหรอ โอ้โบเบโบเบ
จะไปยัง
เอาอีกเหรอ
อยู่นะ
ครับ
ได้เลยจ้า
โอเคไหมครับ
เอ้ยจะเอาใจเยอะนะ
โอเคครับ โอ้เรากินอิ่มแล้วเราจะกลับแล้วใช่ไหม
ไป
ก็อิ่มหรือยังครับ
ยังเลี้ยงยิมตนนะ
จะกินไอติมก่อนอีกเหรอ
ใช่
น้องหลับแล้วน่ะ เห็นไหม
จับแยว
หลับแล้ว
กินจนเดียวเวลา
เป็น อะไรเต้นเต้น
น้องกูล
น้ำบอลน้ำบอล
น้องกูล
ไม่ได้มันเป็นเรื่องไม่อยากเอาแบบนี้
กลับมาแล้วก็งอแงเลยนะครับ
โอ้มันสูงรถมันสูงเดี๋ยวคุณ
พี่เกื้อไปเที่ยวมาสนุกไหมลูก
มานี่มาหาย่าก่อน
นั่งรถไฟสนุกไหม
ต้องไปเอาบันไดก่อนไปเอาบันไดบ้านฟูๆก่อนพรุ่งนี้มันสูงเอาไม่ได้
นั่งรถไฟสนุกไหม ไปแบบนี้
มัน
ใช้พลังงานเยอะมากเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่า ต้องอุ้มสองคนเลยเพราะคนเยอะมากนะครับ กินอะไรลูก
คนเยอะเนาะไปเบียด
คนเยอะนั่งรถไฟก็คนขากลับคนเยอะมาก <laughs>
<laughs> น้องคุณไปเบียดน้องคุณไป
ถ้าใครจะพาลูกๆไปเยาวราชนะครับ ก็
เอาไป
เตรียมกำลังแขนไว้ดีๆนะครับ เพราะว่าคนเยอะเนาะ
เอาไป
ต้องโตกว่านี้อีกหน่อยถึงจะสนุก แต่ตอนนี้เด็กๆก็
โอ้น้องคุณไปนั่งรถไฟฟ้าทำไมไม่ให้ย่าไปด้วยอ่ะ
ต้องให้อุ้มตลอด นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ บ๊ายบาย
โอ้น้องคุณไปเที่ยวน้องคุณไปขึ้นรถไฟฟ้า
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเดี๋ยวพ่อพาไปดูบ๊ายบาย
เอา
ไม่
แล้วไม่น้องไม่
ไม่บ๊ายบายน้องง่วงนอน โอเคบ๊ายบายครับ